วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกระเช้าอุปกรณ์กันนะครับ
สองร้อยเพชร
สองร้อยเพชร
พร้อมแล้วกดเลย
อย่างนั้นผมแก้เคล็ดก่อนหนึ่งรอบ
แก้เคสแก้เคส สองดาวก็ถือว่าได้หกดาวตัวหนึ่งถ้าหนึ่งก็ได้เยอะพอสมควร
มาก
นะได้สามดาวสี่ดาวถือว่ากากมากๆกดดิ
ได้ตัวเหี้ย
นั่นไงโห แล้วหกดาวเยอะพอสมควร
เติมขีดอย่างนี้ได้บอกว่าเนี่ย
ปึ๊บ ตกลงปึ๊บ
ปั๊บ
เอ้ยดึง
เอ้ย
นี่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมสุ่มสองร้อยเพชรเลยนะครับ
ผมไปดูกระชากอื่นโอ้โหมัน
อะนะ
ปืด
อุ้ยน้ำหนึ่งได้ เอช ที แล้ว เอช ที ตัวแรก ดีมากครับ
อันที่สองอันที่สองหนึ่งสองสาม
อันที่สอง สองสาม โห
ถูก อันที่สามหนึ่ง
หนึ่งสองสาม โหอันที่หนึ่งสองสาม เย
เย้
้ อันที่ห้าหนึ่งสองสาม โห
อันนี้
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
โห
อันนี้เจ็ด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สาม
อู
อันนี้แปดหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สาม
อู
อันนี้เก้า
อันที่เก้าหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สาม
อันที่สิบหนึ่งสองสาม อันที่สิบเอ็ดและสุดท้าย กูกะแล้วกูไม่ชอบเลย
ไม่ กูนึกว่าพะแนงหมูเนี่ย
เอาขอจบคลิปบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกินพะแนงหมูด้วยนะเอ้ยผิดอย่าลืมกด subscribe แล้วกดไลค์ด้วยนะครับ
Subscribe Subscribe ข้างล่างครับข้างล่าง อย่าลืมกด Subscribe มาติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนะเย้